สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ V2 ครับและที่สำคัญครับวันนี้ครับเราอยู่กับอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าผ่านฟุตบอลนักเรียนมาที่ค่อนข้างที่แบบว่า เบอร์ต้นๆเลย ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้ครับอยู่กับบังนานจัดให้ครับ V2 ครับต้องขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับนี่ครับกับตันแป๊ะครับ @PAE18 ครับช่องทางที่ดูฟุตบอลดีฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับและที่สำคัญครับพิมพ์กันง่ายๆเลยครับแค่ @PAE18 ครับเท่านั้นเองครับขอบคุณครับสำหรับแข้งครับ 2Z ครับคาร์บอนครับสำหรับแข้งเสริมใยเหล็กครับนี่ครับเจ้าแรกครับของประเทศไทยขอบคุณครับ เสื้อพิมพ์ลายครับแบรนด์คอมพาร์ตครับคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ตครับฝากด้วยฮะแล้วก็ขอบคุณครับเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองครับโดยเฉพาะนี่ครับรถ Honda ครับจบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลครับวันนี้เดี๋ยวไปเจอใครเตรียมตัวรอดูได้เลย ชื่อโรงเรียนที่ขายทุเรียนไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับบังนานครับ
วันนี้มาเจอกันนี่เลย ดาวดังของฟุตบอลต้องบอกว่าอยู่ในยุคฟุตบอลเจ็ดสีแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยเนาะ
สวัสดีครับชื่อนาย Phakhawat Sapphaso ครับชื่อเล่นชื่อมิกกี้ครับ
ดีครับบางนานภาพดีๆนะยายมาลีดูสวัสดีครับคุณยายมาลีด้วย โอ้เอาละครับมาทำอะไรตรงนี้ครับนี่ครับมากลับมาดูแรงเรื่องกันไปครับทำอะไรนะบอลดินเฮียแล้วทำอะไรนะภควัฒน์ซับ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  มิกกี้ วันนี้มิกกี้ ไปมาเป็นไงจากบอลนักเรียนสู่บอลเดินสายบางคนเขาไปเล่นบอลอาชีพกัน บางคนเขาไป สโมสรบางคนเขาไปติดทีมชาติแล้วมาเดินสายได้ไงอ่ะ
ก็ที่แรกก็เดินสายมา ตลอดครับ7 คน
อ่า
แล้วก็เอาวิชาจากบอลเดินสายมาใช้กับบอลนักเรียน
อ่าฮะ
และทีนี้พอไปเล่นบอลนักเรียน7สีรายการมาดามครับ
อ่าฮะ
ก็มีพี่ๆอย่างพี่พรชัยพี่โอ
อ่าฮะ
เขาก็ชวนมาเดินสาย
อ่าฮะ
ก็เลยมาเล่นกับเขาเขาก็พาเล่นเดินสายก็มาอยู่กับเขาแต่ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญา
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาตอนนี้เท่ากับว่ายังไม่มีสัญญาใคร
ครับ ครับ
ถ้าเท่ากับว่าเล่นด้วยใจเฉย
ครับ
แต่ปกติทุกวันนี้เล่นอยู่สโมสรไหนเป็นหลัก
ก็เล่นกับน้องเชลซีครับแต่
มีทีมอื่นอีกไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีแต่สัญญายังไม่มี
ครับ
กำลังจะบอกอะไรบอลนัดป่ะ
<laughs>
มันกำลังจะบอกวันนั้นนะวันนั้นครับหนูอยากมีสัญญาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
รออยู่ครับ
อ๋อรออยู่ก็ต้องฝากพี่พรชัยเขาเพราะว่าพี่พรชัยช่วงนี้เขาเป็นหูหัวอยู่เป็นแนวตึงไงอ่ะ แล้วมิกเริ่มเล่นบอลได้ไง
เริ่มเล่นบอลตั้งแต่ป.1 ครับ7 ขวบก็เล่นบอลโรงเรียนเนี่ยแหละครับแล้ว เล่นตอนพักเที่ยง
อ่าฮะ
อาจารย์ที่โรงเรียนเขาเห็นเขาเลยชวนมาซ้อมตอนเย็น
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ก็ซ้อมกับรุ่นพี่ไปก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแรกๆแต่ว่าพอเหมือนครูเขาเห็นเขาก็เลย ให้เล่นทีมโรงเรียน
อ่าฮะ
พอเล่นไปก็เล่นติดทีมโรงเรียนมาเรื่อยๆพอ จบป.6 ผมก็ไปคัดโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีม.1
ตอนนั้นใครสอนอยู่
อาจารย์สกลครับ
อ๋ออาจารย์สกลยังอยู่ตอนนั้นอยู่
ใช่ครับแต่ว่าผมไปคัดม.1 อาจารย์สกลเขายังไม่ทำม.ต้น
อ่าฮะ
เขาเลยแบบว่า ให้ผมไปอยู่สหมิตรก่อนโรงเรียนเทศบาล3วัดสหมิตรมงคล
อ่าฮะก็คือเหมือนทีมน้องอะไรเงี้ย
ใช่ครับเหมือนเป็นสาขา2 ที่ทำม.ต้นเขาให้ผมไปอยู่2
อ่าฮะ
ปี
อ่าฮะ
ม.1 ม.2 แล้วก็พอม.3 ปุ๊บเขาก็เรียกผมกลับมาสุรศักดิ์
อ๋อคือเรามาเรียนที่สุรศักดิ์ตอนม.3
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมเพื่อจะไปเล่นในรุ่นม.ปลาย
ใช่ครับ
เดอะแบกคุยง่ายว่าเก่ง เก่งนะ
ไม่ครับ
ไม่เก่งนะโอเคก็หลังจากนั้นมาอยู่กับสุรศักดิ์มนตรี บางอยากจะรู้ว่า รายการไหนที่ทำให้คนรู้จักมิก
อยู่กับสุรศักดิ์เหรอครับ
อ่าฮะ
อยู่สุรศักดิ์ไม่มีกรมพละถ้วยกอครับ
อือฮึ
16 ปี
อือฮึ ก็
ตกรอบแปด
ตกรอบไหน
<laughs> รอบแปด
ในฐานะโรงเรียนของสุรศักดิ์มนตรี
ครับ
แล้วหลังจากนั้น จับพลัดจับผลูไง ถึงย้ายมาอยู่เนี่ยหมอนทองอ่ะ
ต้องเริ่มตั้งแต่ แรกก่อนครับว่าอาจารย์สกลเขาย้ายจากสุรศักดิ์
อ่าฮะ
ที่แรกเขาบอกผมว่าเขาจะไปอยู่อิสลามวิทยาลัย
อ่าฮะข่าวมันมางั้น
ผม ใช่ผมก็เลยย้ายไปอิสลามวิทยาลัยก่อนไปเรียนได้เดือนเดียว อาจารย์กลไม่ตามมาผมก็เลย ไปดูในเฟซเอ้าไปเปิดตัวอยู่กับราชประชาชัยนาท
อ้าว อ่า
ผมก็ต้องทำเรื่องย้ายไปราชประชาอีก
ช่วงนั้นไปอยู่ราชประชาชัยนาทอยู่พักนึง
อยู่ราชประชาได้ปีเดียวครับชัยนาทแล้วก็ ย้ายมาหมอนทองม.6 อีก
เดี๋ยวก่อน มิกอิสลามไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้อิสลามแต่ย้ายเข้าโรงเรียนอิสลามเสร็จแล้ว เรียบร้อย
ย้ายอิสลามสองที่เลยครับ
ที่ไหนอะ
อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
อ่าฮะ
แล้วก็มาหมอนทองอีก
แล้วก็หมอนทองก็คือแบบ เราไปโควต้านักกีฬา
ใช่ครับ
ถูกป่ะ โควต้านักกีฬาก็คือแบบเอาวะ กูต้องมาได้ดีทางนี้นะ ก็คือย้ายจากนั้นเสร็จปุ๊บ ไปอยู่ ชัยนาท
ชัยนาท
ชัยนาทเสร็จถึงจะกลับมาหมอนทอง
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่หมอนทอง ใคร แมตช์ไหนรายการไหนที่มันทำให้คนรู้จัก Phakhawat Sapphaso อะ
ฟุตบอล7คนแชมป์กีฬา7สีครับ
แชมป์กีฬาเจ็ดสีวันนั้น ได้ที่เท่าไหร่
ตกรอบ8แพ้
แต่ดังเฉย
ดาวซัลโว7สี
เย็นลูกยิงไปกี่ลูก
14ครับ
ยิงฮะ
14ลูก
14ลูกเหรอ
ครับ
รายการเจ็ดสีตกรอบ8แต่ได้ดาวซัลโว
ดาวซัลโวร่วม
ร่วม
กับอีกคนหนึ่ง
กับโรงเรียนอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
เทศบาล กีฬานครสวรรค์ครับ
อ่ะฮะ แต่ก็ถือว่าสร้างชื่อสร้างเสียงละ ท่านผู้ชม แม่งสุดป่ะตกรอบ8นะยิงไป14ถ้าไม่ตกอ่ะ ทำไมมันเดือดขนาดนั้นช่วงนั้นกำลังพีคเลยไง
ใช่ครับแบบหนักซ้อมหนักด้วยครับซ้อมวัน3มื้อเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แบบไปอุ่นเครื่องมีก่อนแข่ง7สีไปอุ่นเครื่อง ไปลง7คน3 quarter มาฟุตซอลอีก4 quarter แล้วจังกลบอกไม่ฟิต
ไม่ผิด
หมดแรง quarter นะจังกลบอกไม่ฟิต
เคยโดนอาจารย์สกลลงโทษหนักที่สุดคืออะไร
ตบ
ใครที่เคยเรียนกับอาจารย์สกลนะจะรู้เลยว่านี่คือเรื่องปกติใช่ป่ะนี่คือเรื่องปกติแล้วถ้าใครไม่โดนเนี่ยแสดงว่ามึงไม่ใช่ลูกรักอ่ะ
เรียนไม่จบหลักสูตร
แสดงว่าเขา ไม่จบหลักสูตรถ้าจบหลักสูตรนี่ต้องมี พื้นต้นเลยคืออะไร
ตบ
ตบ ที่สองไง
เค้ก
เก่งแล้วผมเจอนะหลักสูตรอยู่หลักสูตรหนึ่งวิ่งตามแพ้ตกรอบวันนั้นรุ่น18ปี รุ่น18ปีที่อยุธยาวิ่งตามรถ10กิโลครับเหลือจะเชื่อ สนามอุปราพันธ์เนี่ย เพื่อกลับที่พักมึงไม่ฟิตใช่ไหมมึงวิ่งไม่ถึงใช่ไหมมึงวิ่งกลับเลยอาจารย์ตะโกนแม่งผมยอมอาจารย์เอาจริงๆแล้วผมขออนุญาตนะไม่ออกนะงดดราม่านะฮะเพราะว่านี่คือแนวทางของเขาและนักเรียนทุกคนผู้ปกครองทุกคนเขาโอเค
โอเค
ถูกต้องป่ะไม่มีใครดราม่าอาจารย์ ของจริงเอาเรื่องจริงแล้ววันนี้มาอยู่บอลเดินสายมันแตกต่างอะไรกับฟุตบอลนักเรียนที่เราเคยไปเล่น
บอลนักเรียนยังแบบว่า เรื่องประสบการณ์อย่างรุ่นพี่ที่เรามาเดินสายไงครับ
อ่าฮะ
พวกรุ่นพี่ๆเขาไปมาจากพวกไทยลีกที่1ที่2เนี่ยครับ
อ่าฮะ
แบบประสบการณ์เขาแน่นแล้วพอเรามาเจอเขาเรากลายเป็นแบบด้อยไปกว่าเขาเราต้องมาแบบพัฒนาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ
มากกว่าบอลนักเรียนบอลนักเรียนแบบเราผ่านมาได้แล้วเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่พอมาเรามาบอลใหญ่แบบประชาชนเนี่ยแบบรุ่นพี่เขาแข็งกว่ากระดูกแข็งกว่าเราต้องมาเรียนรู้กับเขาอีก
อือฮึ อืมอ่ะวันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลเดินสายให้อะไรกับมิกมั่ง
ให้ประสบการณ์ให้ หน้าที่แบบเงินเรามีใช้ด้วยครับ
นะฮะ
แบบเราได้เงินจากการเดินสายเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องขอพ่อแม่ครับ
เรื่องจริงว่ามิกบางนานอยากรู้เลยว่า เด็กคนนี้ผมพูดได้เลยว่าคนทั้งบ้านเนี่ยไม่ได้รับรู้หรอก สมมุติว่ารายการนี้เขาไปได้ 1,000 ผู้ชายคนนี้เก็บเงินแค่200ที่เหลือให้ พี่หรือน้องน้อง
ให้แม่
ให้แม่ให้น้องให้ยาย
ให้ยายให้พี่
ให้พี่ให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านทุกครั้งที่เขาออกไปเดินสายเขาจะนำเงินไปให้คนที่บ้านทั้งหมดจนตัวเอง 2,000 1,000 เหลือแค่200เท่านั้นจริงปะ
ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นอย่างผมไปเล่นเดินสายกับน้องเชลซีผมได้มา เขาให้ผม
อ่าฮะ
4,500
อ่า
ผมก็ให้พี่1,000ให้แม่1,000ให้ยาย1,000ผมก็เหลือประมาณ1,500
อ่าฮะ
ก็ให้น้องอีก500อากิ
อ่า
ก็เหลือประมาณ1,100เก็บไว้
ผู้ชายคนนี้มันของจริงนะเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องจริงแต่ไอ้ 4,500 เนี่ยมันไม่ได้ เวนี้ตลอดหรอก
ใช่ครับ
มันก็อาจจะมีขึ้นมีลงมั่งใช่ไหม
อย่าง ล่าสุดก็ได้ประมาณ2-3 พันผมก็ให้แม่1,000แต่ให้เขาทุกครั้งครับที่ไปเล่น
ให้ทุกครั้ง เอาเรื่องจริงนะผมบอกได้เลยว่า ผมรู้ได้ไงรู้ป่ะผมรู้จากบอสนัท และทำไมบอสนัทถึงให้เด็กคนนี้สูงรู้ป่ะ เพราะเขาอยากบอสนัทอยากให้เงินในครอบครัวเขานี่คือเรื่องจริงบอสนัทมาพูดผมให้ฟังว่า เด็กคนนี้แม่งกตัญญู อันนี้เรื่องจริง บางเลยมีความรู้สึกว่ามันจะมีสักกี่คนวะที่ยอมเหนื่อยโดยที่ตัวเองได้เงินน้อยกว่าคนอื่นเขา ของจริงกว่ามิกว่ะ ท้ายนี้มิกฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่ติดตามมิกหน่อยเลย
ก็ฝาก ผู้คนที่ติดตามนะครับก็ รอดูผลงานเรื่อยๆอาจจะมีเซ็นสัญญา
ยังย้ำยังย้ำ
แต่
ยังย้ำบอสนัทบอสนัทบอสนัทมาผมนะน้องมันยังย้ำอยู่นะบอสนัทนะน้องมันยังย้ำอยู่นะโอเคอ่ะตอนนี้ยังไม่มีสัญญาเอา
แต่ยังไม่บอกครับว่าเซ็นสัญญากับอะไร
จะเป็นของน้องเชลซี
ติดตามใช่ครับ
หรือจะเป็นกับสโมสรอื่น
ใช่ครับ
ถูกต้องป่ะ ถ้าบอสนัทไม่รีบเซ็นน้องไปเซ็นที่อื่นนะ <laughs> อ่ะ ฝากเลย
ฝากติดตามผม ด้วยครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูเรื่อยๆครับ
และช่วงนี้ต้องบอกว่ามาอยู่กันได้ปวิทย์นะต้องบอกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเล่นเข้าขากันจัดเลยนะโอเค วันนี้ขอบคุณมากมิกกี้
ครับ
บอกฝากบอกคุณยายมะลิด้วยนะ นี่บางนาน สวัสดีครับยาย โอเคยายมะลินี่ชอบฟังบางนานภาคบอลนะ
ใช่ใช่
ถ้าอาทิตย์ไหนบางนานไม่พากแกบ่นเหลือเกินว่ามันไม่สนุกเลยมันไม่มันเลย
ดู ใส่สายออกซิเจนอยู่ถอดออกเลย
<laughs> จริงก็ยายดูบอลจะเป็นลมเลย
ใช่ครับ
เอาคุณยายมะลิถ้าไม่ไหวพักนะคุณยายนะอย่าไปดูมากเดี๋ยวเป็นลมอันตรายครับวันนี้ขอบคุณน้องมาก
ขอบคุณครับ
Phakhawat Sapphaso ครับนี่ครับเดี๋ยวฝากไปดูด้วยว่าเขาจะไปโลดแล่นสัญญากับทีมไหนครับวันนี้บางนานจะให้ V2 ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
แต่อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบของฝากมันยังไม่ให้มันเลยโอเคใจเย็นแป๊บนึง วันวันพันกว่าเรื่อง เอาเรื่องจริง ฮะ ติดทีมชาติเหรอ ยังไม่ถามเลยว่ะเดี๋ยวกลับไปถามติดทีมชาติจริงก็วะ ลืมถามเลยอ่ะ เดี๋ยวดูดิน้องมันจะตอบว่าจริงหรือไม่วะ เพราะว่าคนนู้นก็บอกติดมั่งอะไรมั่งเราก็ผมมองว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็อยากจะรู้แหละว่าน้องมันติดทีมชาติหรือเปล่า
ไม่ติดครับ
คือมันเป็นคำถามที่อยากถามแต่ไม่ได้ถาม เหลือจะเชื่อตกรอบ8ยิงดาวซันโวไป14ลูกกูยอมว่ะ ถ้าแม่งเข้าชิงไม่ซัดไปเยอะกว่านี้วะ มิก
ครับ
ไม่เคยจบแล้วบางลืมคำถามนึงว่ะ ติดทีมชาติจริงปะ
ไม่ได้ติดครับเขาแค่แบบมีชื่อเรียกเข้าไปซ้อมดูเฉยๆครับ แล้ว
ชื่อเรียกของทีมชาติ
ใช่ครับ
รุ่นอะไร
U20ครับ
U20 แต่
ไม่ติด
โอเคเก็ตนะครับพี่น้องครับที่มาคุยกันว่านี่คืออดีตทีมชาติน้องไม่ได้ติดแต่อนาคตไม่แน่ เรียกเขาไปคัดตัวมีรายชื่อติดเฉยๆ แต่ว่าอนาคตผมมองได้เลยว่าเด็กคนนี้มีของเอาเรื่องจริงอาจจะตามเพื่อนรักเข้าไปก็ได้ใครจะรู้นะโอเควันนี้บังเอาเสื้อมามอบให้ใส่ได้ไหม
ขอบคุณครับ
อีกเอล
ได้ครับ
นะ เสื้อบางนานก็อาจจะเป็นเรื่องอันนี้ EP นี้ออกน่าจะเป็นช่วงคอลเลกชันท้ายๆแล้วท้าย EP แล้วก่อนที่จะเปลี่ยนคอลเลกชันใหม่นะแล้วก็สลับแข้ง 2Z
ขอบคุณครับ
ครับว่าน้องบอกอยากได้มากเลยวันนี้มาได้พอดีเลยจัดให้โอเคขอบคุณมากขอบคุณครับ